คำถามต่อมาก็ถามว่า ทำไม ICHI ถึงปันผลที่ Payout Ratio มากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ และจะส่งผลกระทบอย่างไรในอนาคตต่อ ICHI ไหม
โอเค คืออย่างนี้ <coughs> นะครับ เราต้องเล่าให้ฟังงบการเงินก่อนนะครับ อันนี้ต้อง อันนี้เป็นเรื่องความเข้าใจเรื่องงบการเงินแล้วนะครับนะ คือบริษัทเนี่ยนะเบิร์ต พอทำธุรกิจใช่ไหม ก็มีกำไรใช่ไหม พอมีกำไรเนี่ย แล้วเขาเนี่ยเอากำไรเนี่ยไปลงทุนต่อนะ เขาเรียกว่าไอ้ตรงกำไรตรงเนี้ยมันอยู่ในงบดุลที่เรียกว่ากำไรสะสมนะ กำไรสะสมนะครับ
อืม
ทีนี้พอเขาเนี่ยบริษัทเนี่ยแรกๆเนี่ยที่ยังเติบโตอยู่เนี่ยเขาจะไม่จ่ายปันผลหรือจ่ายปันผลน้อย เหตุผลแปลว่าเขายังต้องลงทุนอยู่ ต้องยังต้องขยายกิจการอยู่นึกออกไหม อ่าก็ไอ้กำไรสะสมเนี่ยก็บวมขึ้นเรื่อยๆ
อืม
บวมขึ้นเรื่อยๆ จนถึงวันวันนึงเนี่ยที่บริษัทเริ่มรู้สึกว่า เอ้ย ฉันเนี่ยไม่ต้องเอาเงินเนี่ยมาลงทุนต่อแล้ว อ่า เขาจะเริ่มจ่ายปันผล ทีนี้ <coughs> บริษัทเนี่ยมีเงื่อนไขอยู่ข้อหนึ่ง บริษัทสามารถจ่ายปันผลนะครับ ปันผลนะ ได้จากกำไรสะสมได้ทั้งหมด
อืม
จากกำไรสะสมได้ทั้งหมด ดังนั้นเนี่ยการจ่ายปันผลเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของกำไรเนี่ยมันมาจากการที่เอาเงินส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับนะที่เป็นกระแสเงินสดส่วนเกินจากกำไรนะครับนะ แล้วก็มันเป็นกำไรสะสมที่ยังอยู่ในบริษัทเนี่ยสามารถจ่ายออกมาได้ตามปกติอยู่แล้ว อ่า
อืม
นะครับ แต่ถามว่าในอนาคตจะเป็นยังไง เมื่อไหร่ก็ตามเบิร์ตที่กำไรสะสมเนี่ยมันร่อยหรอลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งหมด ณ วันนั้นเนี่ย <coughs> บริษัทจะไม่สามารถจ่ายปันผลเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้อีก อ่า ก็แค่นั้นเองครับ
อืม อืม
ครับ
อาดังนั้นก็
ไม่มีผลใดทั้งสิ้นครับ คือ
อืม
มันก็เป็นสิ่งที่บริษัทสามารถทำได้อยู่แล้ว แล้วก็ แล้วก็เขามักจะทำในกรณีที่เงินสดเขาอะมันล้น นึกออกไหม คือเงินเขามีเยอะ แล้วแต่เขาไม่รู้จะเอาไปทำอะไรอะ นึกออกไหม อ่าก็
อืม
ก็ปันผลออกมาดีกว่าจริงไหม อ่า ครับ ถามว่า เอ๊ะ
อืม
แล้วกำไรจากเงินสดอะ ทำไมมันถึงมากกว่ากำไรสุทธิได้ เหตุผลเป็นเพราะว่าในงบกำไรขาดทุนเนี่ย มันมีรายจ่ายอยู่ตัวหนึ่งที่ชื่อว่าค่าเสื่อม อ่า
อืม
ค่าเสื่อมเนี่ยเป็นรายจ่ายทางบัญชีที่ไม่ต้องจ่ายเงินออกไป เพราะเราเนี่ยลงทุนไปแล้วเมื่อในอดีต อ่า มันเลยเป็นเงินสดส่วนเกิน
อืม
อ่า เขาเลยเอาตรงนี้แหละมาจ่ายคืนผู้ถือหุ้นครับ
อืม
ครับ
อา คำถามต่อมาครับผม
ถ้าไม่เข้าใจเรื่อง เรื่อง
อืม
งบการเงินดีพอเนี่ยนะ ก็มาลงเรียนได้นะ <laughs>
<chuckles> เออ หุ้น วี ไอ Turn Pro เออ แทรกนิดนึงว่า คอร์สหุ้นปันผลที่เคยบอกทุกท่านว่าจะเปิดอะ เปิดไปแล้ว แล้วก็เต็มไปแล้ว
เต็มแล้ว
<chuckles> สองวันเต็มเลยนะครับ
อืม ครับ ก็ขอบคุณมากๆนะกับเสียงตอบรับที่
เออ
ที่อุ่นหนาฝาคั่งมากนะครับ ผู้สอนก็ ก็ตกใจนะครับว่า <coughs> ปกติเราก็จะเปิดกันชิวๆอะไรอย่างงี้ เดือนนึงอะไรอย่างงี้นะครับ
เออ
เออ อันนี้เปิดสองวันเต็ม <laughs>
เออ ปกติต้องใช้เวลาขายคิดว่าสักเดือนหนึ่ง ปปรากฏสองวันเต็มเลย
อืมอืม อืม ครับ นะก็เดี๋ยวพบกันในคลาสนะครับ
อืม ๆ ๆ
สำหรับใครที่ลงทะเบียนมาแล้วนะครับ โอเค
ครับ อ่ะ โอเค